ไปติดตามสถานการณ์ที่เอเชียกันบ้าง เพราะว่าผู้นำสิบชาติอาเซียนและออสเตรเลียเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในกรณีพิพาททะเลจีนใต้มีความอดทนอดกลั้นเนื่องจากหวั่นเกรงการเผชิญหน้าครับ โดยแถลงการร่วมของผู้นำอาเซียนออสเตรเลียที่ออกมานะครับ ในวันพุธในจากการประชุมเวทีสุดยอดผู้นำอาเซียนออสเตรเลียที่เมลเบิร์นในวาระครบ
Together we achieved a great deal of agreement today,
รอบ ห้าสิบ ปี ที่ทั้งสองฝ่ายมีความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการ
all of it built on our shared.
โดยเนื้อหานั้นมีการระบุว่าทางออสเตรเลียและอาเซียนตระหนักถึงประโยชน์ของการมีทะเลจีนใต้เป็นทะเลแห่งสันติภาพเสถียรภาพและความเจริญรุ่งเรือง
ในโอกาสนี้โรซาลีก็ได้ประกาศต่อริเริ่มใหม่หลายอย่าง ซึ่ง
พร้อมเรียกร้องให้ทุกประเทศหลีกเลี่ยงการดำเนินการแต่เพียงฝ่ายเดียวที่อาจคุกคามมิติเหล่านั้นครับ อย่างไรก็ตามในแถลงการไม่ได้มีถ้อยความที่กล่าวถึงจีนที่เผชิญหน้ากับหลายประเทศในภูมิภาคโดยตรง โดยเหตุการณ์ล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารครับ บริเวณสันดอน Second Thomas Shoal ที่เรือยามฝั่งฟิลิปปินส์สองลำเผชิญหน้ากับเรือยามฝั่งของจีน รัฐบาลกรุงมะนิลากล่าวว่าเรือลำหนึ่งของฟิลิปปินส์ได้รับความเสียหายจากการชนเข้ากับเรือจีนที่พยายามปิดกั้นเส้นทางอย่างเป็นอันตราย ขณะที่เจ้าหน้าที่ยามฝั่งฟิลิปปินส์สี่นายที่อยู่บนเรือได้รับบาดเจ็บจากการที่จีนฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าใส่ครับ ที่ผ่านมาจีนอ้างสิทธิ์เกือบทั้งหมดในทะเลจีนใต้ และเพิกเฉยต่อการอ้างสิทธิ์ของฟิลิปปินส์ ไต้หวันและเวียดนาม อีกทั้งเมื่อปี สองพันสิบหก ศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศในกรุงเฮกระบุว่าการกล่าวอ้างของจีนไม่มีหลักการทางกฎหมายรับรอง แต่จีนก็ปฏิเสธคำตัดสินที่ว่านี้ ขณะที่รัฐบาลปักกิ่งและรัฐบาลมะนิลาเผชิญหน้ากันบริเวณสันดอนสกาโบโรโชมาหลายต่อหลายครั้ง แม้ว่าจะอยู่ในพิกัดของเศรษฐกิจจำเพาะของฟิลิปปินส์ก็ตามทีครับ